ป๊าด ป๊าดพี่น้องเอ้ยดูเถอะ โอ้ยงาม โอ้ย นี่ ป๊าดธรรมชาติของเห็ดหูหนูพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ยงาม งามงามงาม กำลังขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย นี่จ้ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนสวัสดีนะคะ ก็มาเจอกับ Tik denmark เหมือนเดิมนะคะ วันนี้จะพาเพื่อนๆนะคะมา เก็บเห็ดหูหนูนะคะ ว่าจะมีหรือเปล่านะคะ ป่านี้ที่เคยมาเก็บแล้วนะคะ เราไปดูกันเลยจ้า นี่นะคะก็เป็นป่า ป่าเห็ด ที่จะเคยมาหาเห็ดเอ่อ นางรมนะคะแล้วก็เห็ดเห็ดหูหนูนะคะ ปีที่แล้วนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศ บรรยากาศของป่านะคะ โอ้โหหนาวนะคะวันนี้ หนึ่งองศานะคะวันนี้ โอ้โห มานะคะมาเข้าป่า หาเห็ดกับติ๊กกันจ้า จะมีไหมนะคะลุ้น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  อุ้ย นี่ มัน เห็นแป๊บๆนะคะ ก็เป็นป่า ที่ ในเมืองนะคะก็จะเห็นมีบ้านคนนะคะนี่ค่ะเป็นป่าในเมืองนะคะ นี่ค่ะ โอ้ยเห็นแล้วค่ะมาดู ใกล้ๆกัน โอ้ยต้นแรกกิ่งแรก เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้ยแต่ดอกยังไม่ใหญ่พี่น้องเลย <laughs> นี่เห็ดหูหนู ต้นแรกของติ๊ก <laughs> ในการเข้าป่า ป่านี้นะจ๊ะ นี่โอ้ย เกิดแล้วพี่น้องเลย ยังน้อยๆอยู่เลยนี่ นี่จ้ะเห็ดหูหนู <laughs> นี่ งามไหมงามไหม เห็ดหูหนูนะคะ อือหือ <laughs> เป็นกิ่งแรกนะคะที่เจอนะคะ เอออันนี้ดอกงามพี่น้อง ป๊าดนี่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  เห็ดหูหนู โอ้ยงาม โอ้ยดอกใหญ่พี่น้องเลยนี่ นี่ นี่จ้า นี่ เห็ดหูหนู ปีนี้นะจ๊ะโอ้ย ครั้งแรกครั้งแรกปีนี้ นี่ดอกใหญ่ นี่จ้ะ นี่ <laughs> อันนี้ยังเล็กอยู่นะคะ นี่เห็นแวบๆ <laughs> เห็นแวบๆเห็นแวบๆ <laughs> กิ่งเดียวกันนะอยู่คนละฝั่ง นี่พี่น้องเอ้ย เห็ดหูหนู นี่ ป๊าดหูใหญ่กว่าติ๊กหูติ๊กอีก <laughs> นี่นะจ๊ะ เอ้า <laughs> เห็ดหูหนูนะจ๊ะ อ๋ออันนี้รอยเหมือนรอยมันรุดแล้ว โอ้ย นี่ นี่ ได้แล้ว นี่กิ่งที่สอง กับการเก็บเห็ดหูหนูนะจ๊ะ โอ้ย มีอีกไหม ไม่มีละ นี่เรา ไปหากันต่อพี่น้อง ทีนี้ ไปดูกันพี่น้อง โอ้ย กำลังจะเดินขาม นี่นี่นี่ อีกดอกหนึ่งจ้ะ เห็ดหูหนู นี่ อีกหนึ่งดอกจ้ะ นี่ เห็ดหูหนู กำลังจะไป ดูตรงนั้น <laughs> มาเจอตรงนี้ก่อน โอ้ย นี่ โอ้ ก็ยังถือว่าไม่ ใหญ่มาก แต่ก็ได้อยู่ นี่ นี่จ้ะ ถุงผ้าก่อน นี่อีกหนึ่งดอก มันฝนจะตกพี่น้องเลยทีนี้ เอ้า ฝนตกหำติกละ นี่ <laughs> อีกหนึ่งดอก ได้ละ นี่จ้ะ เห็ดหูหนู โอ้อันนี้มัน <laughs> เหมือนมัน เละแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ นี่ อีกหนึ่งกิ่ง โอ้โห ป๊าดพี่น้อง นี่ เห็ดหูหนู กำลังขึ้น วันนี้มันแก่แล้วดูเถอะ <laughs> อันนี้แก่แล้ว นี่อันนี้กำลังขึ้นพี่น้อง นี่ กำลังขึ้นเลยนี่ เห็ดหูหนู ป๊าดนี่ กำลังขึ้นเลยพี่น้องเลยนี่ เห็นไหม นู้นด้านบนก็มีพี่น้องเลย โอ้ยเต็มกิ่งน้อยๆเลย <laughs> ต้นน้อยๆโอ้ยด้านล่างก็มี ด้านล่างก็มีนี่ เห็ดหูหนู โอ้ยดูกิ่งนี่ <laughs> ต้นน้อยๆก็กำลังขึ้นพี่น้องเถอะ โอ้ยเห็ดหูหนู <laughs> ว่ามันน้อยอยู่พี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> นี่ โอ้ย เดี๋ยวลองไปดู อีกฝั่งอีกต้นสิพี่น้อง โอ้ยมียังน้อยอยู่พี่น้อง นี่ ยังน้อยๆอยู่เลย นี่ เพิ่งขึ้นต้นนี้ โอ้ย ฝั่งนู่นโอ้ยเห็นแล้วนู่นนู่นนู่น อีกต้นหนึ่งพี่น้อง ไป <laughs> หมุนป่า เป็นการเก็บ เห็ดหูหนูในวันนี้นะคะ นี่ จะขึ้นกระต้นแบบนี้พี่น้องเลย นี่ น้อยๆอยู่นี่ โอ้ย กำลังขึ้น เมื่อกี้เห็นแวบๆโอ้อยู่ข้างในนู่น อ่ะ ข้างในเราก็จะเข้าไปดู นะ โอ้ยพาทุลักทุเลหน่อยเด้อ <laughs> นี่ ป๊าดนี่ โอ้ยเห็นแล้ว โอ้โหพี่น้องเลย นี่ หมดหล่นก็เพื่อนก็มี นี่ ป๊าดพี่น้อง เห็ดหูหนู โอ้ย งามแท้ ดอกกำลังกำลังน้อยๆ <laughs> กำลังน้อยๆกำลังขึ้นพี่น้องเอ้ย อีกฝั่งหนึ่ง โอ้ย โอ้ย นี่ เห็ดหูหนู กำลังขึ้นพี่น้อง พาชมธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติของเห็ดนะคะ ที่เกิดกับ กิ่งไม้นะคะ นี่ เต็มเลย นี่ โอ้ เต็มเลยจ้ะ นี่อันนี้ใหญ่หน่อย <laughs> อันนี้เก็บได้นี่พี่น้อง นี่จ้ะ เห็ดหูหนู ใส่ยำอร่อยนะ อันอื่นมันยังเล็กอยู่นะคะ ตรงอื่น โอ้ยอยากให้เห็นชัดๆความงามของธรรมชาติพี่น้องเลย นี่ ความงามของธรรมชาติ ดูเถอะ นี่ งามพี่น้องเลย งามงาม งามงาม นี่นะจ๊ะ เป็นเห็ดหูหนูนะคะ ต้นนี้นะคะ <laughs> ของต้นนี้นะจ๊ะ งาม สอนสอน พามาชมเห็ดหูหนูนะคะ นี่ นี่ โอ้ยงามพี่น้องเลย เป็นทางเลย นี่ กับกิ่งไม้ กิ่งใหญ่ก็มีนี่ โอ้ย โอ้ย <laughs> กำลังขึ้นก็มีพี่น้องเลย นี่ อยู่ใกล้ๆกันที่นี่ โอ้ย นี่จ้ะ โอ้ย ด้านล่างก็มีพี่น้องเลย อย่าเพิ่งตาลายเด้อ <laughs> นี่ อยู่ด้านล่างก็มีกำลังขึ้นก็เพียบเลย โอ้ยนี่ กำลังขึ้นก็เพียบเลยพี่น้องเลย โอ้ย โอ้ย นี่จ้ะ มันคา คากิ่งไม้พี่น้องเลย นี่ เห็ดหูหนู นี่จ้ะ โอ้ยนี่ นี่ นี่จ้ะ โอ้ยฝั่งโน้นดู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  ยังเล็กอยู่ นี่ นี่ โอ้ยงามพี่น้องเอ้ย พาชมเห็ดหูหนู จ้ะ นี่ ยาวไปเลยพี่น้องเอ้ยนุ่น <laughs> เอาตรงนี้ก็พอเอาเฉพาะดอกใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ย ดูเถอะ เห็ดหูหนู จากธรรมชาติโอ้โห โอ้ยดูกิ่งน้อยๆแต่เห็ดหูหนูเต็มเลยพี่น้องเลย ดูเถอะนี่ กิ่งน้อยๆหัก นี่เป็นไม้หักนั่นนี่ ว้าดดูเถอะ แต่ยังน้อยอยู่ กำลังขึ้น โอ้ย งามงามเห็ดหูหนู งามงาม นี่จ้ะ เห็ดหูหนู มันจะ เหี่ยวทิ้งก่อน โอ้ยเก็บไปก่อนอันนี้ โอ้ยเห็นอีกกิ่งหนึ่งแล้วพี่น้อง <laughs> โอ้ยมัน มันมันมัน มัน มองโอ้ยกลัวกิ่งไม้หล่นใส่ <laughs> อยู่บนหัว นี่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  โอ้ยงาม นี่ปาดงาม นี่จ้า เห็ดหูหนู โอ้โห งาม งามงาม นี่ ปาด ปาดพี่น้องไงดูเถอะ โอ้ยงาม โอ้ย นี่ ปาดธรรมชาติของเห็ดหูหนูพี่น้องเลย นี่ โอ้ยงาม งามงามงาม กำลังขึ้นเลยพี่น้องเลย นี่จ้ะ มามา มาเก็บกัน เอาต้นนี้มีหนาม โอ้ย มีตรงปลายต้น กิ่ง นี่ กิ่งไม้ที่มันล่มพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้ย มีอยู่ กลางต้นก็มีเห็นอยู่ นี่จะ เป็นกิ่งไม้ที่มันล่ม นี่ โอ้ย มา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  เก็บกันต่อจ้า เห็ดหูหนู โอ้ย นี่จ้ะ อื้อหือพี่น้องเอ้ย นี่ ดู เอาดอกใหญ่ๆ เอาไว้ก่อน นี่ อื้อหือ นี่ จ้า โอ้โห เห็ดหูหนู อันนี้มันดอกเล็กอยู่ เอาเนี่ยนี่จ้า นี่ นี่ นี่ยังน้อยอยู่ จงไว้ นี่ ได้ละกำมือหนึ่งเลยพี่น้องเลย นี่ เห็นแวบๆ ตรงกลางต้น เห็นแวบๆตรงกลางต้นอยู่นี่ นี่จ้ะ นี่ก็มีนี่ นี่ นี่ ตรงปลายปลายต้นทีนี้ นี่ นี่นะจ้ะ เห็ดหูหนู นี่ โอ้ย กำลังน้อยๆ ขึ้นก็มี ป๊าดนี่ละจ้ะ เป็น กิ่งของต้นนี่ <laughs> นี่เรียบร้อยแล้ว งามงาม สะออนความงามของเห็ด จากธรรมชาติพี่น้องเลย นี่เอาไว้ <laughs> ให้เขาใหญ่กว่านี้ก่อน เดี๋ยวค่อยไปเอาอาทิตย์หน้าพี่น้องก็ยังมีเหลืออยู่ นี่จ้า นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็เป็นการเก็บเห็ดหูหนูในวันนี้นะคะ ได้มา ชมความงามของธรรมชาตินะคะ ในการเกิดเห็ดหูหนูบนกิ่งไม้ท่อนไม้นะคะ แล้วก็ได้เก็บไปด้วยนะคะ ไปกินนะคะ นี่แหละค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่รับชมรับฟังนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ